รู้ก่อนร้อนหนาว
สวัสดีครับ สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์ พิสิฐมหันต์ตอนนี้ใครที่กำลังจะวางแผนออกจากบ้านไปเล่นน้ำสงกรานต์ตามจุดต่างๆต้องระวังกันหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอากาศร้อนรวมไปถึงความแปรปรวนลักษณะอากาศอย่างเช่นพายุฤดูร้อนที่กรมอุตุนิยมวิทยามีการออกประกาศนะครับว่าตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้ามีโอกาสเกิดขึ้นในหลายพื้นที่สภาพอากาศภาพรวมทั่วไทยวันนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับจากการตรวจสอบสภาพอากาศตลอดเทศกาลสงกรานต์ครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าหลายจุดในพื้นที่นั้นยังคงต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่ร้อนระอุอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะหลังเที่ยงนี้ไปครับอุณหภูมินั้นสูงขึ้นนะครับเพราะว่าจากการตรวจสอบพบว่าหลายจุดหลายพื้นที่อุณหภูมิตอนนี้อากาศร้อนถึงร้อนจัดร้อนจัดก็คืออุณหภูมิมากกว่าสี่สิบองศาเซลเซียสขึ้นไปปัจจัยยังคงเป็นตัวเดิมนะครับที่ทำให้เกิดความร้อนระอุแบบนี้ก็คือบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศอ่าขอขออภัยนะครับบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องมาจากความร้อนนะครับหรือว่าหย่อมความร้อนที่ยังคงปกคลุมบริเวณตอนบนจนถึงตอนกลางอย่างต่อเนื่องนะครับดังนั้นความร้อนสะสมแบบนี้จึงทำให้หลายจุดหลายพื้นที่ต้องเจอกับสภาพอากาศร้อนถึงร้อนจัดมาดูภาพรวมการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิกันนะครับจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับในช่วงบ่ายวันนี้พบว่าหลายพื้นที่นั้นกลายเป็นสีม่วงนะครับก็คือสภาพอากาศที่มีอุณหภูมิเกินสี่สิบองศาเซลเซียสขึ้นไปจุดที่จะร้อนเป็นพิเศษก็คือบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับภาคอีสานตอนล่างภาคอีสานตอนบนรวมไปถึงในบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทยสูงสุดวันนี้ยังคงไต่ระดับไปอยู่ที่ประมาณสี่สิบสี่องศาเซลเซียสคำนวณต่อไปนะครับจนถึงวันพรุ่งนี้ในช่วงบ่ายครับก็คาดการณ์ว่าอุณหภูมิทั่วไทยนั้นยังคงร้อนระอุเหมือนเดิมนะครับยังมีแนวโน้มว่าจะไต่ไปอยู่ที่ประมาณสี่สิบสี่องศาเซลเซียสในช่วงบ่ายเช่นเดียวกัน นี่คือภาพรวมของอุณหภูมิความร้อนที่จะได้เจอกันในช่วงระยะเวลาเทศกาลสงกรานต์ สามสี่ วันหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ต้องเน้นย้ำก็คือเรื่องของอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากพายุฤดูร้อนนะครับมีปัจจัยหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับที่ต้องเฝ้าจับตาแล้วก็จะมีบทบาทต่อลักษณะอากาศในประเทศไทยอย่างมากเลยทีเดียวปัจจัยมีถึงสามปัจจัยเลยทีเดียวนะครับที่จะเข้ามาสร้างความแปรปรวนให้กับลักษณะอากาศในเมืองไทยของเราอย่างแรกก็คือกระแสลมนะครับที่จะมีการพัดมาปะทะกันระหว่างกระแสลมที่พัดมาจากทิศตะวันตกนะครับหอบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวเบงกอลเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเราในขณะที่ก่อนหน้านี้เมืองไทยของเรานั้นถูกปกคลุมด้วยกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้หอบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้แล้วก็อ่าวไทยเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับสองกระแสลมนี้พัดเข้ามาปะทะกันหรือว่ามาสอบกันทำให้เกิดการยกตัวของความชื้นในอากาศก่อตัวกลายเป็นกลุ่มก้อนเมฆเกิดขึ้นได้นะครับถ้าหากความชื้นมากเพียงพอก็สามารถให้จะก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนแล้วก็กลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันดังนั้นมีหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับบริเวณตอนกลางของประเทศต้องระวังปัจจัยเหล่านี้ที่จะทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ส่วนบริเวณพื้นที่ตอนบนของภาคเหนือนะครับปัจจัยที่ฉุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้เกิดลูกเห็บตกคาดการณ์ว่าในช่วงวันศุกร์นี้จะมีการแผ่ลงมา ปะทะอีกครั้งหนึ่งนะครับบริเวณทางตอนบนของภาคเหนือจะแผ่ลงมาปกคลุมในบริเวณทางตอนบนของจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนถ้าแผ่ลงมาแบบนี้ตามที่ได้คาดการไว้ช่วงวันศุกร์นั้นอาจจะมีลูกเห็บตกรวมไปถึงฝนฟ้าคะนองในพื้นที่บริเวณดังกล่าวด้วยนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่สิบหกไปจนถึงวันที่สิบแปดครับคาดการณ์ว่าจะมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนครับแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยจะสังเกตว่าสีฟ้าๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้จะค่อยๆแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนล่างอย่างต่อเนื่องนะครับแผ่ลงมาแผ่ลงมานะครับลักษณะเช่นนี้เองอากาศเย็นที่แผ่ลงมามาปะทะเข้ากับอากาศร้อนที่ปกคลุมอยู่แต่เดิมนั้นก็จะทำให้เกิดความแปรปรวนลักษณะอากาศดังกล่าวได้ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือปัจจัยที่จะทำให้เกิดพายุฤดูร้อนนะครับตอนนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมีการประกาศมาแล้วนะครับว่ามีถึงสี่สิบเจ็ดจังหวัดที่ปรากฏอยู่ในหน้าจอคุณผู้ชมณขณะนี้นะครับที่ต้องระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางตอนบนภาคอีสานนะครับรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกพื้นที่เหล่านี้เองตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสุดสัปดาห์นะครับถ้าหากสังเกตว่าท้องฟ้านั้นเริ่มก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนองก็คือกลุ่มเมฆที่มีลักษณะเป็นก้อนดำๆใหญ่ๆเนี่ยนะครับต้องระวังดีๆนะครับหาที่หลบที่ปลอดภัยที่มั่นคงแข็งแรงควรอยู่ห่างจากเสาไฟฟ้าต้นไม้รวมไปถึงป้ายโฆษณาขนาดใหญ่นะครับนี่คือสภาพอากาศที่ต้องเตรียมรับมือกันหน่อยสำหรับเทศกาลสงกรานต์ก็ขอให้คุณผู้ชมมีความสุขกับเทศกาลสงกรานต์แล้วก็ปีใหม่ไทยด้วยนะครับนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้เดี๋ยวกลับไปติดตามข่าวสารอื่นๆกับสองสาวกันต่อเลยนะครับ